คือเวลา ตอบอะไรที่ถามว่า 100% หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณนุ่นส่วนใหญ่เราจะบอกว่ามันไม่ใช่ไหมมันไม่มีอะไร
ค่ะ
100% ในโลกนะครับผมแต่ว่าคำถามตรงนี้เป็นคำถามที่บอกต้องบอกว่าต้องตอบยากนิดนึงว่า ปัญหาของการพูดมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นปัญหาด้วยหรือเปล่ากับผู้ฟังที่เขาฟังเราพูดเขารู้สึกว่าที่เราพูดออกมามีปัญหาหรือเปล่า หมอตอบอย่างนี้ดีกว่าไหมครับว่าปัญหาของการพูดจริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับแต่จริงๆมันสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเราสื่อสารไม่ได้หรืออะไรต่างๆนี้หรือสื่อสารไม่ชัดเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพชีวิตและความมั่นใจในตนเองอะไรต่างๆด้วยนะครับต้องบอกว่าปัญหาของการพูดเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะครับ
ค่ะ
เริ่มได้ตั้งแต่ช่วงพาร์กินสันระยะแรก
ปัญหาการพูดอะค่ะอันนี้สามารถเจอได้ในผู้ป่วยพาร์กินสันทุกรายหรือเปล่าคะ
คือเวลา ตอบอะไรที่ถามว่า 100% หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณนุ่นส่วนใหญ่เราจะบอกว่ามันไม่ใช่ไหมมันไม่มีอะไร
ค่ะ
100% ในโลกนะครับผมแต่ว่าคำถามตรงนี้เป็นคำถามที่บอกต้องบอกว่าต้องตอบยากนิดนึงว่า ปัญหาของการพูดมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นปัญหาด้วยหรือเปล่ากับผู้ฟังที่เขาฟังเราพูดเขารู้สึกว่าที่เราพูดออกมามีปัญหาหรือเปล่า หมอตอบอย่างนี้ดีกว่าไหมครับว่าปัญหาของการพูดจริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับแต่ว่าเป็นปัญหาที่ไม่ใช่คนไข้ทุกคนจะสนใจเพราะว่าบางคนก็จะสนใจเรื่องของมือสั่นจะสนใจเรื่องปัญหาของการเดินเรื่องของการเคลื่อนไหวการพูดเขามักจะ
ค่ะ
ให้ความสำคัญน้อยลงมาแต่จริงๆมันสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเราสื่อสารไม่ได้หรืออะไรต่างๆนี้หรือสื่อสารไม่ชัดเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพชีวิตและความมั่นใจในตนเองอะไรต่างๆด้วยนะครับต้องบอกว่าปัญหาของการพูดเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะครับ เริ่มได้ตั้งแต่ช่วงพาร์กินสันระยะแรก ครับอาการแรกๆคือพูดเสียงที่เบาลง นะครับคราวนี้เบาลงตรงนี้เมื่อกี้เราพูดถึงวิธีแก้ไขของการร้องเพลงอย่างหนึ่งแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญคือการฝึกการหายใจนะครับผมแล้วพูดไม่ต้องเร็วพูดให้ช้าลงนี่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้เยอะมากเลย คราวนี้นอกเหนือจากเสียงเบาลงเนี่ยปัญหาที่มักจะเกิดร่วมก็คือว่าพออาการพาร์กินสันเป็นนานขึ้นบางคนจะเริ่มพูดติดๆนะครับพูดติดๆเหมือนกับเขาเดินเท้าติดเนี่ยบางคนก็จะพูดติดด้วยเหมือนกันบางคนกังวลเหมือนกับจะติดอ่าง
อ๋อค่ะ
ในลักษณะแบบนี้และปัญหาของการพูดกับการเดินเนี่ยครับคุณนุ่นคือ ถ้าคนไข้ถูกทักอะยิ่งเป็น
ค่ะอ๋อค่ะ
หรือคนไข้มีพูดแล้ว คนที่ฟังไม่เข้าใจถามซ้ำเอ๊ะเมื่อกี้อะไรนะพูดใหม่อีกทีซิเขาขาดความมั่นใจเขาอาการยิ่งเยอะขึ้นทันทีโรคทางระบบประสาทเป็นอย่างนี้นิดนึงนะครับว่าเวลาถ้า มีอะไรมาเหมือนกับ stress on top อีกอาการยิ่งชัดขึ้นในจุดตรงนี้อันนี้หมอต้องอยากให้คนไข้
อ๋ อ
ต้องพยายามมองข้ามหรือวิธีแก้ไขสิ่งอย่าไป sensitive กับสิ่งที่คนเขาถามหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้หรือคนที่เขาคอมเมนต์มากมายนักในจุดตรงนี้แต่พอ
อืมค่ะ
เรื่องของการพูดตรงนี้พูดเสียงเบาพูดติด ปัญหามักจะตามมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าน้ำลายไหล
อ๋อค่ะ
น้ำลายไหลน้ำลายไหลออกมา คนไข้ก็จะบอกว่า หรือญาติจะบอกว่าเนี่ยพูดอยู่น้ำลายก็ไหลออกมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าพอกล้ามเนื้อของพาร์กินสันที่เคลื่อนไหวน้อยลง ไม่ว่าจะเป็นเกิดจากภาวะเกร็งหรือจากอาการอะไรต่างๆเนี่ยการกลืนของผู้ป่วยน้อยลง ในปัจจุบันเราพบว่าผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยกลืนน้อยกว่าปกติ
อืม
น้ำลายผลิตเหมือนปกติผู้ผิดนะเขาผลิตน้ำลายได้เหมือนคนปกติเพียงแต่ว่าเขากลืนน้อยกลืนน้อยมันก็เหลือตรงนี้
อ๋อค่ะ
พอคิดง่ายๆพอเรามีน้ำลายอยู่ตรงนี้เยอะ การพูดมันก็ไม่ชัดจริงป่ะ
อ๋อค่ะ
ในจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือผู้สูงอายุก็มักจะมีปัญหาของสุขภาพฟันที่บางครั้งไม่ได้ดูก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไม่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นเกิดขึ้นในผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าหนทางเนี่ยแก้ไขได้นะครับ การร้องเพลง
อืม
การฝึกการหายใจต่างๆ พวกนี้มีประโยชน์นะครับ แต่จริงๆมันมีเทคนิคอีกเยอะเลยนะครับผมครับ
อ๋อค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะคะบ๊ายบายค่ะ